40,000เข้าไปเลยครับผม ทั้งหมดนะที่เราได้นะครับผมรอบนี้นะเป็น 15,190 จุก สวัสดีครับผมทุกท่านทุกคนทุกคนทุกแห่งกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กน้อยร้อยบาท วันนี้เราอยู่กับเกม Gem Saviour Conquest นะครับผมหรือว่าชื่อภาษาไทยก็คืออัญมณีผู้พิชิตยืดคองนะครับผมโอเคการชนะรางวัลด้วยไว้กำลังมาและเตรียมตัวประจันหน้ากับแม่มดนะครับนี่คือเขาเรียกว่าอะไร ก็คือมันเขียนไว้นะครับช่างมันนะไม่รู้เขาเรียกอะไรลืมแล้วโอเคมาเริ่มกันเลยวันนี้เราอยู่กับงบ 5,000 บาทเนาะครับผมโอเคนะครับผมมางบหลักนี้นะใครจะไปกลัวครับผมมัน โอเคเกิดอุบัติเหตุกับไมค์นิดหน่อยนะครับโอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ Let's go นะครับผม โอเคมา 5,000 นะครับผมเนาะเริ่มแรกนะครับเราควรจะเปิดด้วยเลข5เหมือนกันเพื่อความสวยงามนะ สัก2ที3ทีเป็นกุศโลบายในการแตกครับผม จริงๆเปิดมากดทีหนึ่งแล้วมันไม่แตกนี่แทบจะชัดเจนนะครับว่าวันนี้ดวงไม่มานะ มันแตกให้ดูแล้วครับผมว่ามันแตกนะครับผมผมนึกว่าจะไม่แตกละ ไม่แตกโอเคนะครับผม พอกันก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะไหลไปไกลนะครับเดี๋ยววันนี้เราผมจะเล่น101นะครับผมเป็นแกนหลักนะครับไป10ทีเปิดเทอร์โบครับผม bet 10ครั้งนะครับหวังว่าจะได้อะไรกลับมานะโอเค60 บาทโอเค แตกหน่อยก็ดีครับผมเพราะวันนี้เนี่ยผมเอามา 5,000 เนี่ยกะมาเหนาะๆเลยนะครับคราวที่แล้วนะเราแตกไปเยอะนะครับวันนี้ก็เลยมาเยอะนะ ก็เหลือเงินไว้ถ่ายวิดีโอด้วยนะครับหลังไมค์ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม โอ้ยนะครับผมยังเงียบอยู่นะ ยังแบบเงียบๆเนิบๆนะครับผมเราต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะมายังไงนะ โอ้คิวมานะครับผม นี่เรามาเริ่ม30 บาทครับเอมาอีก5ตัวนะ ได้60ยังไม่มีอะไรเกิน100นะตอนนี้เราอยู่แบบขาดทุนกันอยู่นะ ก็คือจาก 5,000 ตอนนี้เหลือ 4,200 แล้วนะครับ โอ้อาการไม่ค่อยดีไม่กล้าเล่นแล้วนะครับเนี่ยแบบนี้ โอเค เอาใหม่นะเดี๋ยวเราลดยอดนะครับไปเล่น50ขออนุญาต save พันแรกให้ดีที่สุดนะครับผม10ทีครับขอดูอาการหน่อยครับ scatter มานะครับแต่ไม่แตกน่าเสียดายมากไว้ออกมานะครับได้40ก็ยังไม่ดีอยู่ดีนะครับผม ค่อนข้างชัดเจนที่แตกนะ คือไม่ค่อยแตกเลยนั่นเองครับผม เงียบจัดเลยนะครับสำหรับวันนี้ 5,000 ไม่แตกได้ไงเนี่ย โอ้โหตัวใหญ่มานะครับแต่ไม่แตก ยังไงครับ20 บาทนะครับวันนี้มาแบบเงียบๆจัดเลยนะ 3,900 แล้วนะตอนนี้หมายถึงเงินที่เสียนะครับหมายถึงเงินที่เหลือนะโอเค นะครับ200ครับ คือขอเดิมพัน ไปเลย50ทีไปถ้าวันนี้ไม่ได้นะพอเลยนะครับเจอ 5,000 ไม่ได้จบพอเลิกๆนะครับแต่วันนี้ดวงน่าจะไม่มาอะไรอย่างนี้เลยนะ ขอลองเสี่ยงหน่อยนะครับผม200ไปเลย แล้ว scatter มาแค่2ตลอดเลยเป็นไรอ่ะ โอเคครับอาการยังคงโคม่าอยู่ในห้อง ICU นะ โอ้ไม่มาเลยนะ80 บาทว่าสั้นนะครับเล่น200ได้80เดี๋ยวสวยจัดวันนี้2,800มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เงินคืนครับผมโอ้โหกลับมาอยู่ที่ 5,100 ครับ แหม นึกว่าจะไม่มาแล้วนะครับ อ่ะเราก็คงต้องไปกันต่อครับผม โอ้นึกว่าไม่มาแล้วนะ จริงเราควรพอหรือเปล่าครับเนี่ยไว้มา2อันครับแตกเนาะเนาะ640สวยงามครับผม แล้วไว้มาอีกปั๊มมั่มครับผม14,000วัด เอาไปกันเลยครับผม14,000มาแล้วครับผมโหยืดเยื้อรอคอยอย่างยาวนานครับผมอยู่ๆแตกออกมาเลยครับเป็นหมื่นนะครับ โอ้ยอดนี้นะอยู่ๆมาไงครับเนี่ย โอ้โหครับหมื่นเข้าไปเลยครับผม ทั้งหมดนะที่เราได้นะครับผมรอบนี้นะเป็น 15,190 จุก นั่นมันจะดีไปถึงขนาดนั้นนะ โอเคมันเริ่มแตกแล้วนะอาการเริ่มดีขอปล่อยยาวครับ ปล่อยไหล37 เบ็ดนะครับผมคือตอนนี้มันขึ้นไปเป็นหมื่นนะผมได้มาเป็นหมื่นเลยนะรอบนี้ ดีจัดเลยนะ โอเคดูกันต่อไปครับผม ผมไม่ขยับแล้วนี่ผมปล่อยเกมไหลเลยพากอย่างเดียวเลยตอนนี้พูดอย่างเดียวไม่ทำอะไรละ ติดมา4ตัวครับผมโอ้โหตัวใหญ่ตัวนึงเสียดายมากนะครับอาการไม่ค่อยดีนะ โอ้โหเคมาไว้มาอ๋อไว้ออกไว้ออก แล้วถ้าไว้มาแบบนี้ครับโอ้โห 9,600 ครับ เข้าไปเข้าเนื้อเลยไม่ใช่ครับผม เฮ้ย scatter จะมาไหม ไม่มาครับแต่เราแตกครับผมเป็นทั้งหมด 10,310 บาทครับผมโอ้โห super mega ครับผม สวยๆนะ 28,000เข้าไปแล้วครับเหยียบเส้นเข้าไปผมนึกว่า 5,000 ที่เอามาจะไร้ค่าไปแล้วนะครับโอ้ ให้เงินคืนแบบนี้หวานเจี๊ยบนะครับผม ไปกันต่อครับผม อาการเป็นยังไงครับเจมาอีก6ตัวครับผมเพชรมาอย่างนี้ มาไหม สั่นสั่นอะไรเมื่อกี้โอ้โหไม่แตกโอเคโอเค10มา คือเล่น200พี่ อะไรเดี๋ยวพอก่อนขออนุญาตนะเดี๋ยว เอา โอ้โหจะเปลี่ยนหลักซะหน่อยครับแต่มันนั้นแตก เฮ้ยไว้มาโอ้โห แล้วมาครับมาเรื่อยๆเลยไว้เอาไว้3ตัวครับแยกออกมาเป็น อะไรเป็น20,000โอ้โห 31,000นะครับผมโอ้ สวยงามมากครับ แจ๋วแจ๋ววันนี้แจ๋วนะอาการออกนะไม่รู้ว่าเสียงเมื่อกี้จะเบาหรือเปล่านะเพราะว่าผมพูดซิปนะโอเคเดี๋ยวเล่น400กันเลยนะไปหนึ่งทีครับผมดูอาการโอเคเท่าทุนไป เท่าทุนไป ไว้มาไหมโอ้โหกดทีเดียวแตกเลยนะ400ของผม 2,520ครับกับไว้4ตัวที่เข้ามาครับ แขนงออกมาเป็น 8,200 แล้วยังมีไว้โผล่มาอีกรอบแล้วเป็น240 scatter ออก4ตัว 11,000ครับผมโอ้โหแล้วก็ scatter ต่อเนื่อง4ตัวครับผมมากันเลยวันนี้จะไปแสนครับ12ครับผมหมุนฟรีนะโอเคเริ่มกันเลยครับ แหมแม่สาวตาโตฟันหนึ่งทีมา ขอเหนาะคูณ2ครับ ยังไงสิ ปล่อยลำแสงเอราวัณไม่ใช่มั่วนะครับผม ปล่อยออกมา10เอาเฮ้ย แล้วไปตีหน้าแกแกไม่ให้เงินเลยนะครับ free spin 1อันขอบคุณครับผม ยังไงครับ เอ้ย spin มาไม่แตกไม่ได้นะผมงอนนะ ยังไง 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 สำหรับ spin ของหมุนฟรีกูเอามาแล้วผมงัดเข้าไปครับ360คูณ4เข้ามาครับ ไปตีบอลอีกตีบอลอีกเลือดเหลือ8เลือดเหลือ8ขอสักหน่อยครับ ขอให้ยอดมันได้เฉิดฉายครับผม ขอหน่อยขอหน่อย ตีบอลคืนหน่อยโอ้โหเสียดายครับมันขาดอันนึง ยังไง ยังไงครับโอ้โหฟันเข้าไป5-4ครับ ไม่ได้มีอีกไหม ไม่มี โอเคโอเคบอลเหลือครึ่งนึง เดี๋ยวเราตีมันอีกทีนึงนะเราจะได้คูณเพิ่มนะและเอออกครับผมงัดหน้าแหกเลยแต่ลูกตานะ โอ้โหคูณ6เข้าไปครับชนะ2,560แล้ว ยังไงสิ และมาอีกสักที1,200ครับตีเข้าไปครึ่งนึงแล้วยังแตกอีกโอ้โหเล่นเหลือ1,800ครับอีกทีนึงไว้ออกบับ งัดเข้าไปโอ้โหเป็น2,640คูณ8อุ้ย บอลเลือด12ครับ และเลข10ออกมาไม่ได้มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ แต่ว่าคิวออกครับตีไป2 damage ยังไง งัดเข้าไปอีก2 damage โห7 8 9 10เอ้ย4 damage นี่หว่า1,200ครับจบเลยนะโอ้โหรางวัลก้อนโตนะออกมา 1,9,640แต่ว่าบอสยังไม่ตายเกมยังไม่จบหมดเหลือหมุนฟรี3นะ ลิ้นพันหมดแล้วนะได้ free spin ขึ้นมา1เม็ด1หน่วยนะครับผม และเพชรมา3งัดเข้าไปอีกเลือดเหลือ4และเพชรมาอีกโอ้โหขาดช่องนี้ขาดช่องนี้ มาครับผม และ free spin มาอีกแล้วครับผมได้ฟรีมาอีก1เม็ดแต่ว่าคูณ8เป็นคูณ10โอ้ยอุ้ยอุ้ยอาการดีมากครับผมวันนี้ และ free spin ว่าไงมาครับผม3และบอสฟัน2ทีแล้วมันได้อะไรโอเคครับผมมาเข้าไปอีกเข้าเนื้อเข้าหนังเข้าไป3 damage แล้วก็ได้ free spin มาอีก1อันนะครับ เหมือนว่าจะเป็น pattern เดิมเลยนะครับเราจะไหลยาวหรือเปล่าครับเนี่ย และตีบอสเข้าไปอีกเหลือ4ครับต่อหน่อยต่อหน่อยครับให้บอสได้ตายสมใจอยากครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับเรายังมี free spin มาอีก1อันนะครับโอ้ยื้อยาวมาก scatter รอบนี้นะ และยังไง J5 ครับผม J โบทอยไม่ใช่มั่ว600ครับ เป็นคูณ12นะ ไปเข้าไปอีกเนื้อแหกครับผมไว้มานะอาการแบบนี้นะได้ชัวร์ครับถ้าไว้มา อ้าว โอ้โหไม่ได้เสียดายมาก และเคมาครับผมเคใหญ่เคเล็ก รอบสุดท้ายได้หรือไม่โอ้โหหัวใจมาสวยมากเลยแต่ไม่ได้นะ โอเคครับคูณ12นะไปไกลได้แค่นั้นสำหรับผม16หมุนเฟียบเราได้มา 15,000 นะครับผม โอ้พอเลยครับผมสำหรับวันนี้นะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าชอบมากๆอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบนะ ก็ฝากจริงๆนะฝากกดให้ด้วยนะครับผมพูดซ้ำแล้วเนี่ยโอเค bye bye